เอาแล้วสวัสดีชาวเกมเมอร์นะอยู่ผม TheQuillmon กับ Outlast นะครับผมในเนื้อเรื่อง Whistleblower part ที่ 2 นะ จะมาต่อกันแล้วมันเล่นยังไง continue อ๋อมันเราต้อง continue เลยใช่ไหมโอเค continue ก็ไปแม่งอย่างเงี้ยแหละครับผม มา ดูกันว่า part นี้เราจะหาทางไปได้ part แล้วหลงทางงึมงึมงำงำกำกำโทษโทษอายเบยนะครับผมโอเคเดี๋ยว ขั้นแรกมาถึงเราจะต้องค่อยๆ stealth เข้าไป stealth เข้าไปไม่ให้โดนไอ้เลื่อยนั้นสับสับคอก่อนอย่างแรกต้องพ้นไอ้เลื่อยก่อนนะครับผม กูจะทำยังไงให้พ้นมึงดีวะแม่งรู้สึกว่าอยากกินเลือดกินเนื้อกูเหลือเกินทำไมมันลอกจิตอย่างงี้ ฮัลโหลสวัสดีพี่เลื่อยอยู่ไหน อ๋อฮะเรื่องของมึงไปแล้ว อ๋อฮะไปโดด อึสะเย่ ไปครับผมโกยครับพี่โกยครับพี่ อือ ไหนไหนไหนพี่เลื่อยพี่เลื่อยจอมเซ็กซี่ของเราอยู่ไหนมาแล้วนะไง เอาแล้วครับผมขั้นตอนแรกเราจะต้อง จะเห็นกูหรือเปล่าอะขั้นตอนแรก ต้องวิ่งอ้อมหลังกันไปครับวิ่งอ้อมหลัง วิ่งอ้อมหลังกันไปวิ่งอ้อมหลังวิ่งอ้อมหลังจริงๆนะ อยู่ไหนอยู่ไหนโอ้ยโอ้โอ้ยอ้อมหลังเดี๋ยวไอ้กูอ้อมหลังก่อนโอ้ยไอ้เหี้ย เด็กเหี้ยโอ้โหกูจะอ้อมหลังอ้อมหลังนี่มึงไม่ได้นะไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย เปิดดิวะเปิดเดี๋ยวเปิดแล้วโอ้ยเปิดแล้วกูต่อ กูวิ่งต่อเลยแล้วกูปิดก่อนปิดอัดหน้าอย่างนี้เหรอทางไปทางไปเนี่ยทางไปทางไปทางไปไหนวะทางไปทางไปเฮ้ยเอ้ยจะโอ้ยกูเจอแล้ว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 โอ้ยโอ้โห โอ้เย่ ฮัลโหล ไม่ต้องกลัว ฉันจะช่วยนาย จะช่วยกูเหรอมึงเคลียร์หน้าตามึงก่อนไหมแต่ ฉันนิดเดียวนะฉันแค่ต้องการ จะเอาอิชเลยเหรอตับไตไส้พุงมึงเอาไปทำไม โอเคเปิดจะไปคุยกับมันนะผม อะไรเอ้ยกุญแจนี่ไง ได้แล้วครับผมกุญแจ แล้วเดินตามกูทำไม มาอย่ามายุ่งกันยุ่งกันไปแล้วไปแล้ว อุ้ยกระตุก มาโผล่ไหนเนี่ยเราจะต้องกลับไปที่ประตูนั้นเพื่อ ไขออกนะครับผม ฮะ กูอยู่ไหนเนี่ยอ๋อมันเป็นตรงนี้นี่เองโอเค วิ่งออกไปพี่เลื่อยมาอีกแล้วพี่เลื่อย no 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 ไอเลื่อยยาไม่ยุ่งกับกูยาไม่ยุ่งกับกูไปแล้ว free running แบบดิจิตอลไปแล้วไปแล้วไปแล้วโกยโกยดิกับโกยอยู่ให้มึงสับแล้ว ไม่ได้แดกกูหรอกไปแล้ว รอดแล้วเจ้า ปิดก่อนเดี๋ยวไอ้เลื่อยมา ฮะไปแล้ว bye bye โอ้ โอ้โหรู้สึกจะยังไม่รอดครับ ยังไม่รอดจับ ฮัลโหลมีใครอยู่ไหมมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมจ๊ะ ทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ วิ่งก่อนวิ่งก่อน ตึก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  รู้สึกว่าเกมนี้ทำหลงทางตลอดครับผมเดี๋ยวต้องหาทางไปกันโอเค ประตู เมียกุญแจ ทางนี้ล่ะนี่ไงโอ้ กูปิดก่อน เพื่อความปลอดภัยจะได้ไม่โดนตุยหลัง โอเคตรงนี้ก็ อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยพ่อโอ้ยตกใจโอ้อะไรอะไรทำอะไรทำอะไร โอ้ยฉันจะเอาเนื้ออย่า มึงอย่าเดี๋ยวกูตายไอ้โอ้ อ้าว โอ้ มึงอยู่นี่ก่อนนะ แล้วก็ โอ้เป็นอาหารโอ้ย ชิปหายแล้วพี่ชายแล้วไปไหน เอ้ยทุบเร็วทุบเร็ว ทุบ เร็วเร็ว เร็ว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 โอ้ยเกือบได้เป็นอาหารมาแล้ว no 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 โอ้ยแกทำอะไร เกือบได้เป็นต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาคู่ครัวรสดีซะแล้วไอชิบหาย ทางไหนวะเนี่ยไม่เอาแล้วกันกูไม่ไปทางนู้นเข้าประตูเลยแล้วกัน โอ้โหมืดประตูแม่งไม่น่าเข้าอีก อ่ะฮะอันนี้ช่องแอร์ปะไม่ใช่ ยังไงไปทางไหนวะ ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ทางนี้หรือเปล่า โอเคเมื่อกี้ตกใจใช้ได้เลยนะมันต้องทำให้เราตกใจขนาดนั้นครับผม อันนี้ห้องอะไรเนี่ย อะไรก็ไม่รู้อะอะไรก็ไม่รู้อะ exit มันจะว่าเปิดไม่ได้นั่นไง พนันเลยไม่เคยผิดพลาดครับผมพนันได้เลยใช่ไหมโอเคทางนี้ก็ไม่มีทางไปก็เหลือทางเดียวอะครับผมโอ้ยไม่ได้กูไปเลยมืดๆเลยว่าเกมนี้แม่งทำร้ายจิตใจโอ้ยโอ้ย อ่ะฮะ ปิดไม่ได้อีกโอ้ โอ้ what the ไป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 เปิดประตู ไปแล้ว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  ฐานไม่มีอะฐานไม่ค่อยมีแล้วทรัพยากรฐานไม่เพียงพอต่อการใช้งานอ่ะนั่นไงพูดถึงก็เจอเลยเยี่ยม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 ฐานจ้าพี่มาแล้วจ้าอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาไกลๆอาตันละหลา อ่ะฮะต่อกันครับผมเมื่อกี้เข้าห้องน้ำมาแต่จะเอากูไปทางไหนต่อทางนี้ทางนี้ยังไม่ได้วิ่งไปเนี่ยนี่ไง เอาทางเดิมอากำแบ อ่ะอันนี้หรือเปล่า สวัสดีครับประตูไม่ใช่ แล้วฉันต้องไปทางไหนเอาบันไดอ๋อโอเคโอเคได้ละได้ละได้ละ อ่ะ เย่ บายครับผม อึสอ่ะ โอ้ยตกลงมาซะสูงเชียว โอเคทำไมชีวิตตัวละครเราต้องมาเจออะไรอย่างนี้ด้วยน่าสงสารที่หมายตั้งแต่ในไม้อบเชยยันนายเวลอนปาร์คละเอาทางไหนอะ โอ้ยโอเค แทรกตัวปะ อ๋อนี่ไต่ไปครับผม โอ้ยมาอีกแล้วซีระทึกแม่งเอ้ยกูจะไปถึงฝั่งฝันเลยวะเนี่ยอย่านะมึงอย่านะมึงอย่านะมึงมีอะไรมาจับกูไม่เอานะครับกลัวนะครับ ไปไปไต่ไปไต่ไปมาละมาละเสียงมันลุมเล้าโอ้โหเสียงเกมโอ้ยพ่อมาเดี๋ยว มันมาแล้วมันมาแล้วไปทางไหนวะชิบหายชิบหายโอ้โอ้ โอ้ โอ้อะตอกโอ้ยนั่นไงนั่นไงมึงนั่นไงมึงเมื่อเสียงเกมลุมแล้วทำอะไรก็จะผิดพลาดได้หมดแล้วกูโดดลงมาทำไมเนี่ยโอ้ ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เอา ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ โอเค เย่ทางไหนวะเราต้องไปทางไหนล่ะ เราเมื่อเราอยู่ตรงนั้นเราต้องอาจจะ น่าจะโดดไต่ขึ้นไปนะครับผมแล้วโดดไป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  โอ้เอากล้องลงได้ไหม แม่ง อ่าฮะ เอาขึ้นดีกว่าเป็นคอนเซปต์เกมครับผมกล้องกู้ชีพนะ รักกล้องยิ่งชีพโอ้โห ขาว อ๋อนี่ไงโอเค เย่ ไป ทางไหนต่อ หมดหรือยังทางโอ้โห โอ้โหนี่มันถ่านไฟฉายตากบมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ครัวเจอแล้ว หมอบติดดินเข้าไปครับผม อู้เย่ ทางนี้ตันใช่ไหมโอเคก็ทางนี้ โอ้ไปไปไป let's go let's go โอ้ยเย่แม่งระทึกชิบหายเกมบ้านี่ตั้งแต่เนื้อเรื่องหลักอย่างเดียวซีไม่มีแบบความไม่น่ากลัวเลยมันน่ากลัวตลอดจริงก็ทางนี้ ทำไมมันจะต้องไปได้หลายทางด้วยแล้วทำไมกูต้องเดินมาทางมืดๆก่อน แล้วมาเพื่ออะไรเนี่ยอ๋อมาเก็บถ่านไฟฉาย โอเคดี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 ไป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  ไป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  โอเควิ่ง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  เย่เย่ไปไปไปฝั่งฝันฝั่งฝันอยู่ข้างหน้าเร็วเร็วเร็วอิสระภาพอิสระภาพจริงๆนะ เสียงอะไรอีกวะ อันนี้ โอ้ยเสียงไอพี่เลื่อยนี่วะ พี่เลื่อยจ้า โอ้ยกูบอกแล้วไงว่าแกเปิดได้กูบอกแล้วไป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 เดี๋ยวจะถึงแล้วเอา what the สร้างความมึนงงให้กับผมอีกแล้วครับท่านโอ้ โอ้ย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 แกไม้เหรอไม้ไม่ใช่กูไม่ใช่ไม้ no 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 กูไม่ใช่ไม้อัพเชอร์ไม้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 กูไม่ใช่ไอ้ไม้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงฟังกูดิมึงฟังกูดิไอ้สัตว์โอ้ชิบหายตันอีกโอ้ ทางไหนวะมันอยู่ไหนวะ ไปไหนละโอ้พังอยู่พังอยู่พังอยู่กูไม่ใช่ไม้กูไม่ใช่ไม้เดี๋ยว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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยจี๊ดเลยจี๊ดเลยอย่างนี้จี๊ดเลยจี๊ดเลย no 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 กูไม่ใช่ไม้ครับพี่ไม้มันยังไม่มาไม่ใช่ตอนนี้โอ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 ้เจ็บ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 โอ้โห โอ้ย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 โอ้เย่โอ้เย่ทางไหนวะวิ่งมั่ววิ่งมั่ววิ่งมั่วไว้ก่อนวิ่งมั่วไว้ก่อน โอ้โอ้โอ้ยมาแล้วมาแล้วเสียงพี่เลื่อยแก ไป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 โอ้ เอาล็อกอีกไอสัตว์เอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วทางไหนทางไหนทางไหนโอ้ยแทรกเข้ามาเร็วเร็วเร็วโกยโกยโกยอย่างเดียวโกยอย่างเดียววิ่งเท่านั้นวิ่งเท่านั้นที่ของโลกโอ้ย What the fuck that โอ้ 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 shit where am I ทำไมรู้สึกฐานมันหมดเร็วกับเรื่องหลักวะเนี่ยอ้าว กำไม่ใช่เปิด แล้วก็ปิด อ๋อฮะ โอ้ หมดอีกแล้วเหรอตื้อตื้ออีกแล้วอะ ตื้อตื้อตื้อตลอดโอเคครับท่าน ทางนี้เราเอาอินฟราเรดออกกันแสบตา ทางไหนวะทางนี้โอ้ยโอ้โอ้ What the กูไม่สนแล้วกูวิ่งไว้ก่อน อะไรเนี่ย Find the main valve Find the main valve valve and shut off the guard access เอาแล้วกูจะไปเอา main valve จากไหนอีกอะ ไอชิบหาย main valve กูจะเอา main valve มาจากไหน โอเคออกก่อน อ๋อฮะ รู้สึกจะเป็นห้องนั้นหรือเปล่าเมื่อกี้ที่เราเข้ามามันจะเหมือนจะมีห้องอีกห้องหนึ่งอะ นี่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  โอเคอ้าวอ้าวนาย โอ้ โอ้โอ้ อ้วกก็ไม่บอกอ่ะกูจะได้ปิดให้โอเค แกเห็นแล้ววะกูบ้าไปแล้วบอส ก็กูปิดให้ อ้าวแล้วเรา วาวไหนครับวาว อ้วกเสร็จยังพี่ ว่าไงพี่ ไหวปะลูกเอ้ย กูปิดให้เป็นมารยาทอีกทีนึง โอเคไปแล้วเจอกันอ้วกไป นะจ๊ะ เอาแล้วนี่เราไปไหนเนี่ย รู้สึกต้องเข้าทางเดิมนะครับไปหา main valve อะไรนั่น แล้ว main valve อะไรนั่นมันจะอยู่ไหนล่ะทางนี้เหรอ ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครมี main valve ไหม ต้องการ main valve ครับ main valve ครับ main valve main valve ตรงนี้ก็เข้าไม่ได้นะมันแดงอยู่ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อมันกระจกนี่ว่ะ จะ โอ้โอ้โอ้ทำไมมันรู้สึกกระตุกวะตึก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  โอเค ทำไมมันต้องตันทั้งสองทางกูไปทางไหน เอาแล้วครับผม เมื่อความงงมันเกิดเนี่ย เอาแล้วไงมึง อ๋อ นี่กูต้องย้อนไปทางเดิมหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าต้องย้อนกลับไปปะทะพี่เลื่อยอีกหรือเปล่าเดี๋ยวลองวิ่งดู เดี๋ยวลองย้อนดูว่าผมก็ไม่เสี่ยงก็ไม่รู้อะนะ หวัดดีทุกท่านเรามาแล้วอึ๊ส ต้องการ main valve ครับใครมีใครรู้จัก main valve ไหมครับมาเล่าให้กูฟังหน่อยดิ อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนกันเนี่ย พี่เลื่อยเราอยู่ไหนอย่ามาแล้วกัน โอเค ทางนี้เข้าไม่ได้ ทางนี้นะเข้าไม่ได้ ไปไปไปวิ่ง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 โอ้ ทำไมบรรยากาศต้องมืดมนโอ้โอ้โอ้ รู้สึกแบบเวลาฉากโหลดแบบมันจะกระตุกกึกไปหน่อยนึงเนี่ย อันนี้ห้องอ๋อ main valve เปล่านายใช่ main valve ป่ะนายไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอโอ้โอ้ ทางไหนวะทางเนี้ยอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เดี๋ยวกูไม่มาหรือกูมาผิดทางคือมันใช่ทางเราต้องมาหรือเปล่าแล้วไงทีจะกลับไม่ถูกแล้วครับผม เอาแล้วท่านผู้ชมครับผมตอนนี้นะอยู่ในบรรยากาศระทึกไม่ใช่แล้วแม่งยาวไปแล้ว ระทึกระทวยเนี่ยครับผมเนื่องจากว่าหาทางกลับบ้านไม่เจอนะเอาแล้วไงครับผมเอาแล้วระทึกต่อไปนะ อยู่ไหนวะเมนวาวอะไรของมึงเนี่ย ตึ๊ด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 อีกแล้วแม่งตึ๊ดตึ๊ดอีกแล้วแม่งร้องอีกแล้วท่านจ๋ามึงรีบหมดไปไหน มึงรีบหมดไปไหนหันหลังมอง กดวิ่งแล้วกดหันหลังอ๋อวิ่งชนตุ่ม กดวิ่งกดวิ่งแล้วกดหันหลังมองอ๋อไม่มีใครมาครับผมไม่มีโอเค แต่กูว่าแถวนี้มีคนนะ อ๋อฮะ ไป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  ซึบ กลับมาทางเดิมครับผม ประตูนี้เข้าได้ แต่นั่นไม่ใช่หลักสำคัญเพราะเราจะไปทางนี้เอาทางนี้ไปได้ปะเนี่ย ได้ปะวะตรงนี้มีถ่านมีถ่านมีถ่านเราเห็นถ่านนาย เราอยากได้ถ่านจุง โอ้โอ้โอ้ตรงไหนวะรู้สึกมันจะต้องเข้าบ้างในก่อนนะผม โอเคฟึบ อ่ะฮะเราต้องหยุดแก๊สแล้วแก๊สอยู่ยังไงถ่านเดี๋ยวกูขอเก็บก่อน โอเค อ่ะ ยังไงวะ จะแกรก ฮัลโหล ฮัลโหลไปทางไหน หลงทางโอ้ยเปิดไม่ได้ โอ้ยอ้าวนี่ไงโอ้โหแม่งหลงตั้งนาน โอเคได้แล้วครับผมไปผู้ไม่รู้ย่อมไม่ผิด กูไม่รู้กูเลยไม่ผิด โอเคเดี๋ยวเราไปทางนู้นกันทางนู้นไปได้ปะเอาตันใช่ไหมโอเคตันไปทางนี้แหละ เย่ โดดเข้าไปดิโดดเข้าไปโดดเข้าไปดิวะไป อ๋อโอเค แล้วก็ทางไหนครับ main valve main valve จ๋าอยู่ไหนจ๊ะ อยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะอยู่ไหนจ๊ะไม่พี่เปิดซะดิเอ้ยไม่พี่ปิดซะโอ้โอเปิดประตูดังๆงี้กูปิดก่อน เพื่อสัจธรรมแห่งโลกมนุษย์ปิดดิปิดปิด เออดีมากมันได้ปิดแบบรุนแรงเหมือนในไม้แล้วอะ แต่เสียงทุบนี่มัน ยังไงยังโอ้ย กูว่าแล้วทำไม มันง่ายได้เกินไปไปทุบต่ออ๋อเรื่องมึงอะ ไปละโอเค นี่หรือเปล่าเมนวาวอะไรของมัน ฮะฮะ แถวนี้ อันนี้ อ๋อ เปิด โอเค ไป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 ทางไหนทางไหน โอ้ รู้นะเมื่อกี้มันน่าจะต้องมีคนแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะโผล่แบบนั้น ไอชิบหาย อ่ะเปิดได้ครับผม ทางไหนอะ มันทางเยอะจังวะ แม่งทางเยอะไปไหน งงนะเนี่ย อันเนี้ย เยอะอีกแล้วไปแล้ว ตัดแล้วทางนี้เข้ามา โอเคไม่มีอะไรครับผม เหมือนก็ไปทางนู้นเลยตรงสุดทางตรงนู้นไปวิ่งฮึจะ เปิดทุกห้องเลยแหละ อ่ะเฮ้ยเสียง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  ปิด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 ซ่อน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 แล้วมึงซ่อนแล้วกูนั่งละ เอาดิเก่งจริงก็มา เก่งจริงก็มา อยู่ไหนกันอยู่ไหน อยู่ไหนวะ ออกแล้วกันครับผมไปไปวิ่ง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 มาซ่อนอย่างนี้ไม่ได้อะไรกูวิ่งดีกว่ามันอยู่ทางไหน ฮะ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 ใครพูดอะไร จะ เอาล็อกอีกชิบหายแล้วโอ้โหพี่เลื่อยกูอยู่ไหนวะออกมาแล้วนู่นไงโอ้ย เอาเปิดได้โอเคเปิดได้กูปิด อ่ะเปิดได้กูปิดได้ครับผม แอบแอบแอบที่แอบที่แอบที่แอบอยู่ไหนหมดที่แอบอยู่ไหนหมดที่แอบอยู่ไหนหมด ที่แอบอยู่ไหนหมดที่แอบที่แอบอยู่ไหนหมดตรงนี้แอบไม่ได้หรือ ชิบหายแล้วต้องเปิดหน้าเผชิญโอ้โหดีลูกหวัดดีครับหวัดดีครับ โอ้ยจี๊ดจี๊ดจี๊ดเลยจี๊ดเลยวิ่งเลยโอ้ยไปโอ้ เจ็บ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 พี่เลื่อยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บโอ้ยจะทุบทำไมกันนักกันหนาวะโอ้ไอ้เฮียนี่ก็ทุบไม่ได้โอ้โอ้โอ้ย โอ้ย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 แอบแม่งเลย ทางไหนต่ออะ หลงทางอีกแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วอย่านะมึงอย่าเห็นกู รู้สึกโอ้โห โอ้โหนี่กูแอบแล้วนะเนี่ยมึงรู้ดีจังวะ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 เอามืดชิบหายแล้วมืดชิบหายแล้ว to reload โอ้ โอ้โอ้กูไม่ใช่ไม้ไอ้สัตว์โอ้ยโอ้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 ยโอ้แม่งพูดไม่รู้เรื่องว่ะไม่ใช่ไม้ก็ไม่ฟังเอาแล้วมัน เอ้าชิบหาย คำทูมีเอาลงแล้วลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว มันลงแล้วมันลงแล้วรอเราจะรอเดินเข้ามาครับจะรอเดินเข้ามา พอเดินเข้ามาจะรีบวิ่งออกไปโอเค โอเคไหมไปไหนละ ฮัลโหล พี่ไปไหนแล้วไปแล้ว